สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ให้ทุกๆพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานภายในศูนย์การเรียนรู้ โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารูปแบบที่สาม โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมการปฏิบัติปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ เพิ่มความสวยงาม แนวทางเดินหัวคันนาทองคำ แปลงหญ้าเนเปียในศูนย์การเรียนรู้ เพื่อเป็นสถานที่ให้การเรียนรู้และให้ความรู้ในการส่งเสริมอาชีพต่างๆ และเป็นที่พักผ่อนตามธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่เขตเมือง ณ ตำบลเสดียง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย เนื่องจากแม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่งนะคะ โดยการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชน และขนย้ายสิ่งของจำเป็น อาหารสัตว์น้ำดื่ม วัสดุก่อสร้าง และยังได้มอบสุขากระดาษจากบริษัท เอส ซี จี จำกัดจำนวน ห้าสิบ ชุด พร้อมทั้งวิธีการใช้งานในพื้นที่ประสบอุทกภัย ที่บ้านพลงาม หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สิบ หมู่สิบสอง บ้านดอนน้อย หมู่ห้า บ้านม่วนใหญ่ หมู่หก หมู่สิบเอ็ด บ้านดอนจำปา หมู่เจ็ด บ้านหนองขนวน หมู่เก้า ตำบลพลงาม และบ้านสำโรงหมู่หนึ่ง ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถประปาสนาม ผลิตน้ำดื่มบรรจุขวด เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ณ องค์การบริหารตำบลบ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ